โคตรกาก
ตายหมดตายหมดไอ้กระบอกตายหมดไอ้เหี้ย
ไม่แก่ตายแก่ตาย
ผมบอกเฮ้ยเรืออะไรอ่ะ
มันอยู่แก๊งไหน
ลงอยู่ฮกซุนครับลุงอยู่ฮกซุนแล้วแบบ พอผมว่าให้น้องไปฆ่าใช่ไหม น้องไปฆ่าปุ๊บพอห่อเป จะพอเห็นฮกซุนผมก็เลยจะเอาไปบ้านฮกซุน จะไปถามว่ามันมีคนแบบนี้อยู่ในแก๊งด้วยหรอจะอธิบายให้เขาฟัง เขามาไล่บัมยิงผมแล้วก็ คนอื่นเขาไม่ได้ลุมแทงนะก็จะมีแค่เจ้าตัวคนนั้นนะครับที่เล่นเลือนอ่ะแทงคนเดียว
อ๋อมันเลื้อนอะไรมึง
ใช่ครับใช่ใช่ อ๋อผมแล้วทีเนี้ย คือเสียงผมเสียงไอเนี้ยตอนที่คุยกันเหมือนไปเจอผมเคยมีปัญหากับมันที่นู่นไง
อ๋อ
ผมเคยไปเรียกของมันมาที่นู่น ตอนที่คุยกับมันบนรถนะครั้งแรกอ่ะเสียงเนี่ยผมน่าจะจำได้อยู่ครับลุง
อ๋อโอเคเอาเป็นว่าถ้ามันเอาแก๊งมึงมากระทืบมึงโทรบอกกูแล้วกัน
ได้ครับลุง
โอเคโอเค ไป
แล้ว
อ๋อโดนอะไรลุง
โดนดกตุนเลือนใส่ มันน่าจะมีประเด็นกันมันน่าจะมีประเด็นกันส่วนตัวไม่เกี่ยวกับส่วนหรอก
เยอะหน่อยวะ
กูไม่มีอาการเอายากัน1354
ไอ้มีระเบิดอีกลูกมาระเบิดประตูลงรถให้หน่อย ลูกนึง
เพื่อนเข้าแล้วนะเพื่อนเข้าแล้วนะ
ลงดิเพื่อนเข้าแล้วลงดิ
ล็อกเลยครับล็อกเลย
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนที่ล่วง
ไป ขึ้นไปขึ้นไประวังตัวบันได ชุบเพื่อนด้วย
ได้เยอะนะความยิงมีฮาคิใช่ป่ะแบบ
มีครับมี
เดี๋ยวค่อยใช้
เดี๋ยวเหี้ยจักรพันธ์มโนยี่จักรพันธ์มโนคุยอะไรเหี้ยไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเหี้ยไก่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 เหี้ย
อะไรมึงเองก็
กากเหี้ยยังกากเหี้ย
โคตรกาก
ตายหมดตายหมดไอ้กระบอกตายหมดไอ้เหี้ย
ไม่แก่ตายแก่ตาย
ไป
ลงไปลงมาลงมาลงมา
JK มันกากเกิน JK
ไอ้เหี้ยเสิร์ฟถึงบ้านเลยนี่ว่า
เสิร์ฟอยู่แล้วเฮีย
พิงสิ
ไอ้พี่เซตัดไอ้พี่เซตัดน้อง
ชุบเด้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  ชุบเด้ชุบเด้
กูตายกูอะไรกูเป็นไรตายวะ กูเป็นไรตายอ่ะไอ้เหี้ยงงจัดเลยกูโดนเหี้ยอะไรวะ เหี้ยกูเป็นไรตายวะไอ้สัตว์เมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างงงเลยยังโดนเหี้ยอะไรตายวะ
ร้านฮาคีร้าน
ศพมัน
ฟังกูนะหน้าบันไดไอ้ควยมีแต่ขยะไอ้เหี้ยไม้เดียวเก็บไปสี่ตัวไอ้กาไอ้ถุงดำไอ้กา
พอแล้ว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 
ชุบไปนี่
ชุบเองชุบเอง
ร้านมีฮาคีไหมร้าน
กูซ่อมอยู่กูซ่อมให้กูซ่อมให้กูซ่อมให้
ไอ้เหี้ยขยะเต็มเลยเนี่ยไอ้ควยโดนกูตีตายหมด
นี่อ่ะมันหมุนตัวไปหมุนตัวมาเนี่ย
นี่พี่เต๋มานี่เลย
ว่าพี่เต๋เมมเรา
ชั่วโคตรใครปิดชั่วโคตรวะ
ห่อไปหน่อยห่อไปหน่อย
เหี้ยอีเดมร้อยวิ่งหนียังหมาไอ้สัตว์
ห่อไปห่อ
เอ๊ะเอาห่อให้หน่อย เบิกห่อให้หน่อย
เอาห่อเป็นไอ้เปอร์ห่อให้หน่อยดิเปอร์
ทีละคนห่อทีละคน
เปอร์ห่อพี่เต๋ให้หน่อย
เฮ้ยผมน่าจะห่อผิดคนพี่
ห่อแล้วอุ้มไปเลยห่อแล้วอุ้มไปเลย
พี่ห่อติดใครไม่รู้
ห่อพี่เต๋ให้พี่ไปหน่อย เป็นพี่เต๋หน่อย
ไอห่อได้ออกเลยฮาคีมีหรือเปล่าไม่มีหรอ
ห่อหน่อย
โหล
พี่หยิบห่อให้หน่อย แตงกริ้วแตงกริ้ว
เจียแกงเราไม่ถูกกับบันไดจริงๆเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปล็อกบ้าน
ศพเหลืออยู่บนบ้านมาเอาหน่อย
จนกลายเป็นวิญญาณผีสาวที่เฮี้ยนเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีอยู่จริงหรือไม่
หลงมาศพ
ไม่มี ไม่มี เพราะบ้านในลัดดาแลนด์ก็จะเป็นบ้านที่สร้างตามวัฒนธรรม ซึ่งบ้านก็ไม่ใช่บ้านจัดสรรเลยนะ เพราะที่ลัดดาแลนด์ไม่เคยแบ่งขาย ไม่เคยแบ่งที่ดินเลย
แสดงว่าตั้งแต่ปี 2530 ที่ลัดดาแลนด์ได้ปิดตัวลง ก็ไม่เคยมีสิ่งปลูกสร้างใดๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเลย ซึ่งลัดดาแลนด์ในปัจจุบันก็ยังคงสภาพเดิม แม้จะมีการเปลี่ยนมือผู้ถือครองไปแล้วตั้งแต่ปี 2549 และจนถึงทุกวันนี้ สภาพของลัดดาแลนด์ก็ยังคงเป็น
ไม่ผมกำลังติดตามเลยเฮียผมกำลังจะติดตามผมนั่งฟังอยู่ว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงจะดูด้วยเหรอ ให้ดูไอ้เฮียตีเปิดแพ็กกันดีกว่า เปิดแพ็กกันดีกว่า ว่าอีกชาตินึงอะ ไอ้เฮียนี้ก็แอคจังเลยนะไอ้เฮีย แบรนด์เนมแบรนด์เนมแบรนด์เนมเยอะชิบหาย
อีกเลย ซึ่งลัดดาแลนด์ในปัจจุบันก็ยังคงสภาพเดิม แม้จะมีการเปลี่ยนมือผู้ถือครองไปแล้วตั้งแต่ปี 2549 และจนถึงทุกวันนี้ สภาพของลัดดาแลนด์ก็ยังคงเป็นสภาพเดิม และยังไม่ถูก
เขาบอกว่าลัดลาแดนที่เรารู้จักกันนะคือเราเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยนะรู้ป่ะ จริง ๆเขาบอกแล้วอ่ะไม่มีอะไรในลัดดาแลนด์ไม่มีผีไม่มีอะไรเลยนะเอาจริงๆอ่ะ ลุงรู้แล้ว ลุงรู้แล้วบอกเพื่อ เอาก็บอกให้มึงรู้ด้วยไงไอ้สัตว์เหี้ย ก็บอกให้มึงรู้ด้วยไง ทำไมกูรู้แล้วกูบอกมึงไม่ได้หรือไงไอ้สัตว์ เหี้ย ไอ้เวร
FCKUBRRP วิน100ครับ
ขอบคุณครับน้องชาย
รู้สึกจะเป็นส่วนพิพิธภัณฑ์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นส่วนพิพิธภัณฑ์ชาวเขาตรงนี้ หอแสดงสินค้านี่ก็เหมือนรูปทางอากาศ มันจะมีบ้านอยู่ตรงนี้
ชื่ออะไรวะเนี่ย
มันก็ถามเขาสิบอกว่าจ่ายจบได้ไหมเดี๋ยวกูออกให้ เออมึงก็ถามเลยเดี๋ยวกูไปสานต่อเอง
ฮะมันมีเรื่องกันเหรอ เฮ้ยไปเอาเดี๋ยวมันดูเยี่ยกู spoil สัตว์ ไปดู
นิดหนึ่ง
spoil ไม่เอาเดี๋ยวรู้ในเมือง
แต่บ้านตรงนั้นนี่จะเป็นบ้านที่แสดง หัตถกรรมไง
แต่ในอินเทอร์เน็ตได้มีการเผยแพร่ภาพบ้านปูนหลังหนึ่ง ที่มีสภาพเป็นบ้านร้าง เก่าทรุดโทรมและถูกระบุว่านี่คือบ้านผีสิงที่อยู่ในลัดดาแลนด์ เมื่อความจริงไม่ตาย
มีคนล่าท้าผีในรัฐดาแดดไหมวะ ล่า ท้า เนี่ยรัฐดาแลนด์เนี่ยมีคนเข้าไปด้วยเนี่ย
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ณหนึ่งสถานที่นะครับลัดดาแลนด์มาร์คหลอนสยอง2กัมโพ2นะครับ
เนี่ยมันจะ
ครับเพราะว่า
นะครับทุกๆคน เอาวะแต่ก็เอานะครับ
แรกครับใครอยากให้ผมไปทางขวากด1นะครับผมใครอยากให้ผมไปทางซ้ายกด2ครับทุกคน ไปกันต่อครับ
อันตรายชิบหายเลยครับผม นะ ทางขวากด1ครับทุกท่าน ทางซ้ายกด2โอ้โห โพรงด้วยครับ
ไอ้เหี้ยลัดดาแลนด์เป็นป่าไปหมดแล้วเหรอ
เอาไม่เอาเปไปอ่ะ
ผมน่าจะศพหลุดเปล่าไม่รู้อ่ะ
ผมไม่เห็น เมื่อกี้ผมไม่เห็นขอโทษครับ
อันนี้คือ
ผมน่าจะศพหลุดหรือเปล่าไม่รู้ว่าศพหลุดในเนี่ยลองเรียกให้เขาเรียกเขาหน่อยดิ
คันไหนครับลุง
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ไม่ได้ดูอ่ะ
ตายแล้ว
ลองเรียกก็ได้ครับไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเรียกเขาอ่ะเผื่อเขามา
ได้ครับได้นะ พี่เกยประกาศเลย
แป๊บนึงนะผมดูให้ ลุงพี่เล็กอะไร
ใช่
บ้านร้างหนึ่งหลังที่หลังใหญ่มาก ใครอยากให้ผมหน้าที่ไกลออกไป
อ๋อนี่กล้องจับความร้อนเหรอ
นี่หลุดไหมครับพี่
ตบหลุดครับตบหลุด
โอเค
ดูไม่ได้เดี๋ยวผมหาว่าโดน spoil ถ้าผมดูแล้วกลับว่าผม stream snipe ดิในเมืองอยู่ในเมืองเดียวกันดูไม่ได้เดี๋ยวผมก็โดนแบนหรอก มึงเห็นสภาพกูไหมเนี่ยว่าไม่ต้องรีเมคครับให้เขาอุ้มเลย มึงเห็นสภาพกูไหมเนี่ยว่ากูโดนอะไรอยู่เนี่ยมึงเห็นสภาพกูบ้ากูโทรกูยังไงมึงดูสภาพกูก่อนกูโดนอุ้ม อีเหี้ยกูโดนอุ้ม มึงเห็นไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรกันวะไอ้สัตว์กูถามมึงจริงเนี่ยกูโดนอุ้มอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงให้กูไปดูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ในเมืองเหมือนกันกูดูไม่ได้ นอกนั้นกูโดน stream snipe สัตว์ มึงเคยเล่น GTA ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ดูไม่ได้ ตียังไม่ลั่นเลย ไอสัตว์มึงเห็นแต่ภาพกูไหมเนี่ยกูโดนอุ้ม